เทปชุดนี้ไปรับมอบฟิล์มหนัง 16 มม.จากคุณณรงค์บานเย็นที่จังหวัดชลบุรีครับ วันนั้นเราไปกัน 4 คนนะครับ พี่อีทอาทรเป็นคนขับรถนะครับ เป็นเจ้าของรถ คุณนุประเดิม แล้วก็ คุณแตงนะครับ แล้วก็ผมนะครับ ก็ไปเจอคุณณรงค์บานเย็นที่ ชลบุรีนะครับ ตอนนั้นผมทราบข่าวว่าคุณณรงค์บานเย็นคนนี้แหละครับ คนที่ถือตะเกียงนะครับ พอเข้าไปในบ้าน ปรากฏว่าไฟในห้องโถงไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด ก็เลยต้องใช้ไฟโคมนะครับในการตรวจค้นหาฟิล์มนะครับ เพราะว่า สืบทราบว่าคุณณรงค์บานเย็นนี่ ซื้อฟิล์มและก็แลกเปลี่ยนฟิล์มมาจากหลายๆคนนะครับ ซึ่งอาจจะมีฟิล์มเรื่อง มนต์รักป่าซาง แล้วก็ยมพบาลเจ้าขาอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ผมตามสืบฟิล์มชุดนี้นะครับ ซึ่งเป็นฟิล์มชุดที่มาจากอาจารย์ชลธีที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อาจารย์ชลธีก็บอกว่า เลิกฉายหนังแล้วเลิกเก็บแล้วก็มอบฟิล์มให้ อาจารย์อีกท่านหนึ่งไปนะครับ และอาจารย์อีกท่านหนึ่งนั้นก็มอบฟิล์มให้ กับคนอื่นไปอีกนะครับ ผมก็พยายามตามสืบว่าฟิล์มชุดนี้นะครับ ซึ่งจะมีหนังเป้าหมายที่ผมตามหาก็คือ มนต์รักป่าซาง สมบัติเพชรรานะครับ เป็นหนังที่เฮียหลอสร้างนะครับ ตอนนั้นผมเคยเจอฟิล์มแล้ว2ม้วนนะครับ แต่ว่า คิดว่าไม่จบนะครับ แล้วก็ คิดว่าน่าจะใช้ไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นคุณโตพันธมิตรบอกว่าไม่จบแน่เอาไปพากย์ไม่ได้ ก็เลยไม่ได้เอามา แต่เมื่อผมทำโครงการภาพยนตร์ไทยคงเหลือนะครับ ยึดหลักการว่าฟิล์มเหลือเท่าไหร่เราก็จะฉายเท่านั้นนะครับ ผมก็เลยต้องตามไปที่ พิษณุโลกอีกนะครับ อาจารย์ชลธีบอกว่ามอบให้อาจารย์ที่นครสวรรค์ไป ก็ตามไปที่นครสวรรค์ อาจารย์ที่นครสวรรค์ก็บอกว่า มันกระจัดกระจายอยู่ในกลุ่มนักเล่นฟิล์มนะครับ ซึ่งมีหลายคน เอ่ยชื่อมาคนหนึ่ง ชื่อคุณณรงค์บานเย็นอยู่ที่ชลบุรี ผมก็พยายามติดต่อคุณณรงค์บานเย็นจนพบตัวแล้วครับ แล้วก็ โทรศัพท์เจรจาติดต่อกัน คุณณรงค์บานเย็นก็บอกว่าดีๆ เอาไปทำให้คนอื่นดู ก็นัดหมายกันนะครับ ผมก็ชวนพี่อีทนะครับ เสื้อสีส้มๆนั่นแหละครับ พี่อีทก็ชวนหนูแตงนะครับ คุณแตง ว่าไปชลบุรีกันไหม ไปเอาฟิล์มหนังนะครับ ในใจนี่ลุ้นว่าจะเจอ มนต์รักป่าซาง หรือว่าโยมบาลเจ้าขานะครับ ผมก็พยายาม ดูทุกกระเป๋าของ คุณยุทธ ของคุณ ณรงค์นะครับ คุณณรงค์ ปรากฏว่าเจอแต่ฟิล์มยมพบาลเจ้าขา ยมพบาลเจ้าขาเพียงเรื่องเดียวนะครับนอกนั้นเป็นหนังต่างประเทศแล้วก็เป็นเรื่องอื่นนะครับ แต่เรื่องมนต์รักป่าซางฟิล์มเป้าหมายที่ผมอยากจะได้นั้นไม่เจอครับ นะครับคุณณรงค์ก็บอกว่าฟิล์มเหล่านี้จริงๆซื้อเก็บไว้นะครับเพื่อที่จะฉายเล่นในบริเวณบ้านนะครับแต่ว่า ชลบุรีไม่มีกลุ่มนะครับเขาเรียกอะไรไม่มีกลุ่มเพื่อนนะครับฉายหนังแบบนี้มันต้องมีกลุ่มนะครับมีกลุ่มเพื่อนมันถึงจะสนุกฉายดูคนเดียวบางทีก็ หงอยๆเหงาๆก็เบื่อนะครับคุณณรงค์ก็เลยมีความรู้สึกว่า ในเมื่อ พวกเรามีกลุ่มมีก้อนนะครับที่ จะสามารถรวมตัวกันฉายหนังแล้วก็มาดูหนังได้ก็เลย มอบฟิล์มเหล่านี้ให้พวกผมนำกลับมาทั้งหมดบ้านนี้เลยแหละครับ ก็นำกลับมาจากคุณณรงค์บานเย็นนะครับ มีทั้งเครื่องฉายนะครับแต่เครื่องฉายเราไม่ได้เอามานะครับเพราะว่า เราคิดว่าเครื่องฉายนี่เอาไว้ตั้งโชว์ในบ้านคุณณรงค์ได้แต่คุณณรงค์จริงๆจะมอบให้เราหมดนะครับแต่เราคิดว่ามันน่าจะเหลืออะไรไว้ให้เขามากนะครับเราขอเป็นฟิล์มหนังก็แล้วกันเพราะว่า เครื่องฉายยังไงก็โชว์ได้ฟิล์มหนังนี่ถ้าเราเก็บไม่ดียังไงเดี๋ยวก็ฟิล์มก็จะเสียนะครับ ตอนนี้ก็จวนจะเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็เก็บ ใส่ถุงใส่กระเป๋านะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะเอามายืนถ่ายรูปมอบฟิล์มกันนอกบ้านตรงที่ สว่างสว่างหน่อยนะครับ ณรงค์แก เหมือนก็มีความสุขนะครับที่ได้เจอกลุ่มคนที่ฉายหนังเพียงแต่ว่าแกอยู่ที่ชลบุรีแกอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อนนะครับ ก็ทำพิธีมอบฟิล์มกันตรงนี้แหละครับที่หน้าบ้านนะครับ เห็นไหมครับก็มอบฟิล์มแล้วก็นำฟิล์มทั้งหมดนี่แหละครับ ใส่ท้ายรถพี่อีทนะครับ คุณณรงค์ก็ช่วยด้วยนะครับ นี่เราไปถึงตอนเกือบบ่ายๆนะครับก็ใส่ท้ายรถคุณแตงก็หิ้วกระเป๋าไปกับเขาด้วยนะครับ คุณณรงค์บอกว่าเสร็จจากนี้จะไปไหนต่อก็บอกว่าชลบุรีมาทั้งทีก็ต้องไปไหว้ศาลมิตรชัยบัญชาครับ วันนั้นคุณแตงนี่ยังไม่เคยไปศาลมิตรชัยบัญชานะครับพี่อีทก็เลยบอกว่า งั้นจะพาน้องแตงไปไหว้ศาลมิตรชัยบัญชานะครับ ก็ฟิล์มใส่ท้ายรถนะครับ ปิดให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คุณนุจะเป็นมือกล้องอยู่นะครับที่ถ่ายวิดีโอนะครับถ้าเห็นผมจะไม่ ก็จะไม่เห็นคุณนุถ้าเห็นคุณนุก็จะไม่เห็นผมนะครับสลับกันถ่ายกล้องนะครับจากนั้นก็ขับรถไปที่ ศาลมิตรชัยบัญชาตรงนี้แหละครับเพื่อที่จะพาคุณแตง ไปไหว้ศาลมิตรชัยบัญชาซึ่ง ผมไปบ่อยแล้วนะครับตั้งแต่ ทำหาฟิล์มหนังเก่าๆนะครับหาฟิล์มหนังมิตรนะครับก็ พี่เอ็มอิงคศักดิ์เกตหอมก็พามาที่นี่บ่อยนะครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่คุณแตง มาไหว้ศาลมิตรชัยบัญชานะครับ ก็ซื้อกล้วยน้ำว้าซื้อของไหว้ใกล้ๆประตูศาลนั่นแหละครับเพราะว่า เขาจะรู้ว่ามีคนมาไหว้นะครับนี่เป็นศาลใหม่นะครับเป็นศาลซึ่งสร้างขึ้นใหม่ตอนนั้นนะครับศาลจริงๆเป็นศาลเพียงตาเล็กๆนะครับปรับปรุงขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ ท้ายโรงแรมนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ จากนั้นก็เป็นเวลา เย็นๆแล้ว พี่อีทก็บอกว่าไหนๆเรามาชลบุรีแล้วหาอาหารทะเลกินกันหน่อยนะครับ ก็เลยขับรถเลียบชายหาดไปเพื่อที่จะไปหาร้านอาหาร ตรงไหนที่นั่งกินแล้วมองเห็นทะเลนะครับ ก็ไปเจอครัวลุงสวัยนะครับ อยู่ สุดถนนตรงนี้พอดีนะครับ ก็ กินข้าวกินปลาอาหารเย็นเรียบร้อยเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะครับ จบภารกิจการเดินทางไปเปิดกรุไปรับฟิล์มจากคุณณรงค์บานเย็นที่ชลบุรีนะครับ ถึงแล้วครับครัวลุงสวัยนะครับ